ตายแล้ว
เฮ้ย
บอก เอาวะ
ตายเลยอะ
เอาตายเลย
ตาย
Affection.
เอาวะ
ตาย ตัวใหม่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะเนี่ยโดนเต้มจะแรงแค่ไหนอะ
เอาครับน้อง ขอตึงๆนะครับ
โอ้บอกเทนเลยครับเทนนะขอตึงๆนะครับ
แย่แล้วครับ หัดเล่นครับดูโลก็รู้
นี่เหมือนกันครับผมยิ่งหัดเล่นกว่าอีกเพิ่งเล่นได้2ตาเองครับ
ไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อครับโม ไอ้เชียเทนไม่มี skin ด้วยนะ
ผมก็ไม่มีครับ
ไม่เจอ ของตึงไปแล้ววะ
ไม่ได้แล้วแบบเนี้ยเจอคนมี skin ไม่ได้ละ
จับมาดิ เดินมันโอ้เดินมาออก
สอน ต้องสอนมวยมันก่อน
ไปไปไป เนี่ยเทนไม่โคตรน่าเล่นเลยอะมันแบบ
Affection?
มี mobility แล้ว หน่อยนึง
It means nothing to me.
damage แรงด้วยนะประเด็น
คือครึ่งหลอดไป
บอกน้อง
ลาดคีปหมดเลย
นี่ได้ในเงินอยู่ตรงยานตรงยาน
นั่นละ แต่มันได้น้อยไม่ใช่เหรอใช่ปะ
The Imperial
โมโหวะ
Palace admired by all
นี่ดัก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 
far
เอ้าโอ้มึงรีบจังวะ
but an
ขอโทษ
จะสตันให้โอ้
open wound surrounded by
มันอยู่ใน ระยะพอดี
มึงรีบเกิน
sharks. Uh-huh. Just as I expected.
ตายอ่ะ ต้นไปเก็บให้ยาเตะดิ
เอเลนดอร์ไม่โดนเว้ย แต่มันอยู่บนนะเอเลนดอร์
เออนี่ตัวใกล้ตายอ่ะ
The Imperial Palace
ก็แย่ละ
ไปถอยเลย
admired by all is far from glamorous.
ถอยอยู่เนี่ย
It is but an open wound surrounded by sharks.
เก็บฮิวไปเลย ตาย กูนี่แหละเกือบตาย
เอาดิรีเลือดกูมือเลือดกูมือเลือดกูมือเลือดกู
ดูเลือดกูดิ
อ๋อ
ครึ่งหลอดเอเลนดอร์
เดี๋ยวนี้
จะตาย
Just as I
เรียบร้อยตาย เอ็นดอกไกล
คนหิวก็งี้แหละ
เกือบตาย
เฮ้ยเมโตใกล้ตาย
เฮ้ยเทนเฟิร์สบัตรเลยนะเว้ย
ขี้ลาดเลย
My victory is imminent.
อะไรน้องไม่มี
Melodies go unheard.
เดี๋ยว
Treasures go unseen. Bone hard!
โอเคคลิปไวมาก มันเอาดาร์กอะ
I seek heroes of the land.
เฮ้ยเรานี่หว่า
Join my cause.
ผู้ใด อันยังของมึง <laughs> เมา
Just as I expected.
ไม่ตาย มันมีฟิกหนีเฮ้ย
อืม ที่ว่าจะรอจากดาบมาหากูได้
ไม่ตาย นิดเดียว เอง
Just as I expected.
เดียว
นิดเดียวเอง
เดียวเดียว
มันยืนวาร์ปอยู่ในป่า
มันไปเสียแล้ววะ
หายไปแล้ว เล่นกลาง
Power. My victory is imminent.
เอาวาร์ปกลับหมดเลย
Bone hard!
ใช้คลิปไวมาก
I was born to storm.
อ๋อกูเดินไม่ยัง กินดอกมันเก่าวะ
กำลังไปครับท่าน มาแล้วครับท่าน
มาครับมาครับ
กูนึกว่ากำลังเก็บสแต็ก
Uh-huh. Just as I expected.
จะตาย มันก็แรงนะฮะ
แรงเบิร์ดซุ่มนี่ ตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเรียกพี่ดิ
ไม่ถึงอีก
I command you to
เออ
what just happened. Melodies go unheard.
เฮ้ยต้องได้หมดแล้ว
Treasures go unseen.
มาติโล ได้บทเชียร์เลยนี่เพิ่งเลือดกู
I was born to rule.
เย้ย
This is my destiny and
ลองมา สวย
not worth.
สวยก็แย่ละ
จะตาย จะตายจะตาย ข้ามได้ปะวะ ข้ามมาได้
เอาได้นะเอาได้นะรอมันดิ
บัวกลับบ้านดีกว่า
เจ็บเจ็บหายาเจ็บ
Your team has reclaimed the
Power.
เอาวะรัด
dragon.
จุดพลิกผันวอ
ได้วะ
My victory is
ต
รัดได้
เอามันบ่
imminent.
เอาวะ
ตายเลยอะ
เอาตายเลย
อย่างแรง
ตายเลย
กูจะตาย
เอ้ยมันก็จะตายเหมือนกันนะถอยก่อน
เฮ้ยนิดเดียวเอง
เฮ้ย
เกือบแย่เลย
มีฟิกเกอร์วะ
<laughs> เอาดิตันมันดิ
มันอยู่หลังป้อม ตันจังไดว่ามีฟิกเกอร์มันมา
โอ้โห
เอามันเอง
นิดเดียวอีกแล้ว
An ally has been
นี่คีบมาแล้วนี่
I seek heroes of the land to join my cause.
อยู่เปล่า
เฮ้ย
Has destroyed a tower.
I
แรงจริง
เอาวะ
expected.
เป็นหายากูหายากู
Defeated. An ally has been defeated.
ตาย thank you ที่ตันให้
Futile.
เอเลนดอร์เติ้ลเอเลนดอร์เติ้ลก็แย่ละ
อย่า เตินเตินมาใส่เฮ้ยโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
ไปไม่ถึง
จะตายมันจะตายโต๊ะ เดียวทีเดียว
ได้อยู่วะ
Cannot fall. My cause.
เสียดายเมื่อกี้ไม่ถึง
ขอโทษเพื่อน
ตาย ตาย
An ally has been defeated.
Yet
ซี
ให้ยาเตะเป็นเสือมาพอดี
another shadow game. Melodies heard. Treasures go unseen.
เฮ้ยเกือบตายกูนี่แหละเกือบตาย
ศึกหายา
Ally has been
โอ้หายากู วัดใจตัววัดใจ วัดใจตัว
ได้เว้ย ไม่แมมตีธรรมดาแรงจังวะหรือ
My victory is
พลังแฝง
You have defeated an enemy.
imminent.
Has been defeated.
ปลากูบอกว่าบทเลยอะ
<laughs> ล่างแตกอีก
อุ้ยเชิดเทนตีธรรมดาโคตรแรง
Tower has been destroyed.
I seek heroes of the land. My cause.
โอ้เคลียร์คลิปไวมาก โดนไม่เต็ม ตอนมาลันตี้นะพี่ skill ไม่พร้อมว่ะถ้า skill พร้อมแอนเนเต้ตายไปแล้ว
Affection.
เสาวะ
ตาย ตาย
เอ้า
เลือดมันเต็มเลยนะเมื่อกี้
อย่างวะ เออ
นี่ยังแรงเลย
แรงจริง
Your tower has been destroyed.
ในแรงไม่น่ารอดหรอกอย่างเงี้ย
An
เออเนาะ
enemy has been defeated.
ดูดิเกือบตายอ่ะ กูเล่นอะไรเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Team has destroyed a tower.
Melodies go
An enemy has been
เล่นอะไรกันแล้วเนี่ย
สนุกจริง
unseen.
double.
เฮ้ย
skill มั่วไปหลายจังหวะละ
Your team has destroyed a tower.
ไปเอาให้เตได้ไหม
โอ้โหครึ่งหลอด ขนาดโดนแค่ skill เดียวนะครับเนี่ย
เออ
Affection? It means nothing to me.
ตายเลยอะ แรงเกิน
ถึงนะ
ไม่ได้โปก นะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้โปนะ
โอ้
This power. My victory is
ทำไมจะเพิ่งมาลากมาเล่นอีกล่ะ
ถึงว่าเราเกินดิ อ่ะ
เห็นมันเล่นโลอะ
อะไรอะ จบละตัวซิกเนเจอร์มันเนาะ
มันเป็นตำแหน่งธรรมดา ว้าว
เฮ้ยโอ้นิดเดียวนิดเดียว ไปกลางจบได้เลยดิ
ถ้าโดนเต็มๆก็ตายอ่ะเมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
หลังมือ
ตายเลย จบซะละ
เอาวะ
แต่ยังแรง
เอาทำไมตัวกูไปอย่างนั้นวะ
Victory!
จริง ถึงเกิน
7 นาทีเองจบละ
ฮะเจ็ดนาทีดิ
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ คลิปกูมันตัดแล้วกูต้องอัดใหม่
โอ้ เศร้าวะ อ้าวเฮ้ยน้องพี่ MVP เฉยเลยอะ
โอ้โหห่างกัน 0.1 เอ้ย 0.2 แบบแย่เลย ทั้งๆที่กูโคตรแบกเลยนะเนี่ยโอ้โห
บอกแล้วพี่
ดูดิดู damage
อะไร
ดู damage กูดิ อย่างเยอะ
42ก็ดูนาที เชื่อมึงดูป่าป่าไม่ทำอะไรป่าอยู่ในป่า
<laughs> สมชื่อครับสมชื่อป่า
เหี้ย damage ร่องมากกับ กู damage หลายกว่านี่
เอาละเข้าสู่ช่วงบน
ไอ้ ก็ เก่าอะ
A bit, a bit อ่ะ